เมื่อต้นรายการเราเปิดด้วย พุทธวจนะของพระพุทธองค์ในพระไตรปิฎก เรื่องการจุติ ซึ่งมีทั้งการตายแล้วเกิดไปเป็นมนุษย์ เป็นเปรตเป็นอสุรกาย และยังมีเรื่องราวที่สนับสนุนการเวียนว่ายตายเกิด ในยุคปัจจุบันนั่นคือการระลึกชาติได้ สำหรับวิทยากรรับเชิญของเราในวันนี้ เป็นหนึ่งในกลุ่มที่สามารถระลึกชาติได้ เราไปติดตามเรื่องราวของเธอกันนะครับ
จำความได้ก็คือว่าจำจำชาติได้แต่ชาติมันก่อนเนาะ ก็อยู่ใต้ต้นฉิมพลี ต้นฉิมพลีอยู่ที่อำเภอโนนไทย ก็ไปแกะไอ้ต้นฉิมพลีแหละแกะแกะไปแกะไปมันก็เพลินเพลินแล้วมันก็สบายพอแกะไปแกะไปก็เป็นนึกเห็นว่าแม่คนใหญ่คือแม่เอี่ยม เป็นเป็น เป็นแม่ที่ชาติแต่ก่อนแต่ไม่ใช่ชาตินี้แต่ชาติมาก่อน ก็จำได้จนทุกวันนี้คือสวดมนต์ของแม่คนใหญ่ คือสวดว่าพระพุทธังสองพระธรรมังสามพระคังสี่พระเมตตาห้าพระกุณาหกพระมุทิตาเจ็ดพระเปขาจงลงมาป้องกันอันตรายจงลงมาป้องกันห้อมล้อมตัวข้าพเจ้าไว้ทั้งกลางวันและกลางคืนตั้งหลับและตื่นขอห่างไกลตัวข้าพเจ้าออกไปข้างละเจ็ดวาพระพุทธังสรณังรักษาพระธรรมังสรณังรักษาพระสังฆังสรณังรักษาท่องให้แม่คนใหญ่ฟังแม่คนใหญ่ก็เลยเชื่อเอออันนี้มันคาถาของกู <laughs> นี่แหละแม่คนใหญ่ถึงว่าโอ้ยแม่นจริงๆผมดำ ผมดำลูกแม่จริงๆก็ไปนอนกับแม่คนใหญ่ขอนอน แล้วก็แกะไปอีกแกะไปแกะไปเออเราตายเราไปตายอยู่กับกอบัว
วันนี้เราจะไปเก็บบัว ม่วงไปไหม เกาเหว่าไปไหม
เมื่อสมัยตอนยังเป็นเด็กอายุประมาณห้าหกปีเนาะ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคนหนึ่งชื่อกาเหวาคนหนึ่งผู้ผมดำ ก็เล่นด้วยกัน มีวันใกล้เรียนเคียงก็เล่นสนุกสนานด้วยกันนี่อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนสองคนที่ชื่อกาเหวากับผมดำชวนไปเล่นน้ำ ที่สระหลังบ้าน ทีนี้พอดี ตัวฉันเองนี่เป็นเป็นไข้ไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ไปกับเขา เขาก็ไปกันสองคน มีจน จนมันจงประมาณห้าโมงหรือหกโมงอะไรพวกนี้แหละ ทีนี้ก็ พ่อแม่เขาก็ตามหาลูกของเขา อันนี้ก็ หาไม่เจอก็พอดีลงไปดูไปที่สวนหลังบ้านไปดูที่สระน้ำก็เห็นแต่เสื้อผ้าถอดอยู่ ก็เลยรู้ว่าลูกจมน้ำก็เรียกลูกชายของเขาน่ะมาเอาขึ้นไป
ก็นึกมันมันเป็นภาพมันเป็นภาพเหมือนฝันหรือไม่ฝันนี่แหละมันก็เหมือนกันน่ะเนาะ เราเห็นภาพมาว่าเออ เราตายแล้วนี่หว่า เราก็ได้แต่อยู่แต่ก็ไม่คิดอะไรก็มันก็จะนึกเป็นภาพมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอ๊ะมันยังไงเนาะก็นึกคิดไปแล้วก็แกะไปเรื่อยแกะแล้วไปนึกเห็นว่าเออ แม่มาตักน้ำแล้วเราก็เกาะคอแม่ไป เราเป็นลูกใครกันแน่เนาะทำไมเอ๊ะทำไมมีแม่สองแม่กันเนี่ย เออ ต้องใส่เรามาเกิดกับแม่ตอนแรกเราเป็นลูกแม่เอี่ยมตอนนี้เรามาเกิดเป็นลูกแม่อยู่ ที่เราเกาะคอไปก็คือเราไม่หาที่ไปไม่ได้
กลับบ้านยังจ้ะลูก
จ้ะแม่
เขาเกิดมาพอเขาพูดได้เนาะเขาก็ เขาจำของเขาเขาได้ มีมีชาม ชามที่ใส่ข้าวกินน่ะ มันเป็นชามดอกสวย อันนี้เขาเห็นเห็นแม่คนเก่าเขาน่ะเอามาเขาจำได้อันนี้ชามชามฉันเนี่ยเขาบอกอย่างนั้น อันนี้ก็เลยเอะใจขึ้นมา คนคนคนที่พอคนแก่คนที่เป็นแม่เขาก็จำว่ารู้ได้ไงว่าเป็นชามแก ก็บอกว่าเมื่อก่อนฉันใส่ข้าวกิน ชามใบนี้ฉันใส่ข้าวกินอย่างนั้น
ในวาระพิเศษต้อนรับศักราชใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จัดทำหลักสูตรสัมฤทธิบัตรบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และหลักสูตรสัมฤทธิบัตรความจริงของชีวิตชุดเราคือใคร เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ศึกษาอัตชีวประวัติของมหาปูชนียาจารย์ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม พิเศษเมื่อสมัครเรียนจะได้รับภาพครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายไว้บูชา รับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ ยู ดอท ยู เอส